ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ I am Ekka Channel ครับ วันนี้วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้มีข่าวอะไรบ้างติดตามชมกันได้เลยครับ มาฟังข่าวชาวบ้านกันบ้างครับ ป้าเตรียมเข้านอนเจองูเห่า ซุกผ้าห่มโผล่ฉกต้องหามส่งโรงพยาบาลด่วนนะครับ จากอัมรินทร์ทีวีครับ ป้าวัย ห้าสิบสี่ ปีเตรียมเข้านอนครับ เจองูเห่ายาว หนึ่งจุดห้า เมตร ซุกผ้าห่มโผล่ฉกเท้าครับ ต้องเตรียมหามส่งโรงพยาบาลด่วนนะครับ หนึ่ง ตุลาคมเมื่อวานนี้ครับ เมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาครับ นางปัดโคมารัมอายุ สี่สิบสอง ปี และนางสาวจมาสินมาอายุ สี่สิบสาม ปีครับ สองสามีภรรยาชาวบ้านหมู่ห้า บ้านสำโรง ตำบลวังเหนือ อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นำตัวนางมณีด้วงเงินครับ อายุ ห้าสิบสี่ ปีครับ ซึ่งถูกงูกัดส่งโรงพยาบาลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน พร้อมกับซากงูชนิดหนึ่งที่ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรครับ ไปให้แพทย์พิสูจน์ว่าเป็นงูชนิดใดครับ เพื่อหาแนวทางการรักษานะครับ นางมณีถูกงูดังกล่าว ซึ่งซุกอยู่ใต้ที่นอนครับ ภายในบ้านกัดบริเวณนิ้วโป้งเท้าขวานะครับ ระหว่างกำลังปูที่นอนเตรียมหลับ พักผ่อนนะครับ โดยจากการตรวจสอบสภาพบ้านที่เกิดเหตุ โดยเป็นบ้านสองชั้นครับ ครึ่งปูนครึ่งไม้หลังบ้านมีต้นไม้รกทึบนะครับ สอบถามนายปั่นเล่าว่าช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มมีฝนตก พวกตนกำลังนั่งคุยกันอยู่นั้น ได้ยินเสียงนางมณีพี่สาวนางจะมานะครับ ภรรยาร้องลั่น ระหว่างกำลังปูที่นอน พร้อมตะโกนบอกว่าแมลงกัด จึงวิ่งเข้าไปดูแต่ไม่พบอะไร ตรวจสอบที่นอนแล้วจึงพบงู จึงเอาด้ามฉมวกตีนะครับ จนตายและนำส่ง ตัวนางมณีส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนนะครับ นางสาวจะมาน้องสาวผู้บาดเจ็บเล่าว่าพี่สาวไปอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ แต่เดินทางมาเยี่ยมแม่ที่ป่วยติดเตียงที่บุรีรัมย์ครับ และมาพักกับตนก่อนถูกงูกัดดังกล่าวนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุก็ได้เอาซากงูไปให้หมอพิสูจน์เบื้องต้นพบว่าเป็นงูเห่า ส่วนตัวแปลกใจว่างูเห่าตัวนี้มีความยาวผิดปกติ เมื่อสอบถามชาวบ้านทราบว่าเป็นงูเห่าใบลานครับ ซึ่งจะมีความยาว แต่มีพิษร้ายแรงกว่านะครับ หลังจากนี้ตั้งใจจะทำความสะอาดภายในบ้านนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ร้ายเข้ามาซุกซ่อนอีกได้นะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็ สัตว์อะไรสัตว์เลื้อยคลานอาจจะออกมาเยอะขึ้นนะครับ